สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD M6
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว นอกลู่แรกเราไปที่อุทัยธานีครับ ที่วัดป่าช้าว่าที่ร้อยตรีชัยพลอัครจิรากุลนายอำเภอหนองฉาง เป็นประธานเปิดกิจกรรม งานอนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานวิถีชีวิตชาวมอญของชุมชนชาวมอญตำบลบ้านเก่าอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ ผู้ร่วมงานแต่งกายด้วยชุดชาวมอญในงานมีกิจกรรมมากมายเช่น พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วิถีชาวมอญการฟ้อนรำระบำชาวมอญ ในพื้นที่ตำบลบ้านเก่ามีต้นตาลเยอะนะครับ ในอดีตของเล่นเด็กไม่มี จึงนำลูกตาลมาทำเป็นของเล่นเช่น รถล้อลูกตาล
ครับรอแป๊บนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนะฮะ
ไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งกินขนมตาลครับ เป็นการแข่งแบบไม่จำกัดรุ่นเพศหรือวัยนะครับ มีเงินรางวัลให้ที่ 1 700 บาทที่ 2 500 บาทที่ 3 300 บาทครับ ขนมตาลทำจากเนื้อตาลจากผลตาลที่สุกงอม แป้งข้าวเจ้ากะทิและน้ำตาลผสมกัน จากนั้นใส่กระทงใบตอง โรยมะพร้าวขูดและนำไปนึ่งจนสุกครับ ปัจจุบันขนมตาลที่อร่อย ตามสูตรโบราณหาทานได้ยาก เพราะจำนวนต้นตาลลดลง ขนมตาลสมัยนี้ คนขายส่วนใหญ่ใส่เนื้อตาลน้อย เพิ่มแป้งและสีผสมอาหารสีเหลืองแทนทำให้ขนมตาลมีเนื้อกระด้างไม่หอมหวานนะครับ เจอร้านอร่อยใช้เนื้อตาลของจริงต้องปักหมุด และผูกมิตรไว้เลยนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่โคราชครับ ชาวบ้านมาบกราด พากันออกไปเก็บองุ่นป่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าส้มโก่ย ซึ่งมีหลายสิบต้นที่ป่าท้ายหมู่บ้านนะครับ ส้มโก่ยเป็นผลไม้ป่าที่พบกันได้มากในป่าช่วงหน้าฝนลำต้นเป็นเถาเลื้อยมีผลเป็นพวงคล้ายพวงองุ่นครับ ผลตอนดิบมีสีเขียวอ่อนเริ่มห่ามมีสีแดงและเมื่อสุกงอมจะกลายเป็นสีม่วงเข้มครับ มองไกลๆคิดว่าเป็นองุ่นจริงๆนะครับ
ถ้าดูมันจะเป็นยังไง
คุณเพลินอุ้ยกระโทกผู้ใหญ่บ้านมาบกราดบอกว่าส้มโก่ยมีรสชาติเปรี้ยวจัดถ้าสุกจะมีรสหวานแซมมานิดหน่อยครับ ส้มโก่ยจะเริ่มแตกยอดช่วงฝนแรก หลังจากนั้นจะเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่ ออกลูกช่วงกลางฤดูฝน ปลายฝนผลจะสุกครับ
เคยเห็นกันไหมครับ
พอให้ผลแล้วลำต้นจะแห้งตาย เหลือไว้เพียงรากในดินแล้วจะแตกยอดอีกครั้งในช่วงฤดูฝนใหม่ครับ ชาวบ้านนิยมนำส้มโก่ยไปตำผสมกับกล้วยดิบหรือหัวปลี ทำแบบส้มตำครับน่าทานมากนะครับ
รสชาติเขามันจะเปรี้ยวแล้วมันก็จะเฟื่อนลิ้นนิดนึงเขาจะเอาไปตำสดกินเหมือนน่ะส้มละกอเราเนี่ยกำลังเปรี้ยวจัดเลยเนี่ยจะชิมให้ดูอ่ะ มีเกลือสักหน่อยนะอร่อยครับอร่อย
ส้มโก่ยมีประโยชน์หลายอย่างทั้งลดความดันและไขมันในเลือดมีวิตามินซีสูงช่วยลดความอ่อนเพลียเมื่อยล้าและบำรุงหัวใจครับ บางคนนำไปดองแช่อิ่มหรือทำไวน์นะครับเก็บไว้รับประทานได้นานๆครับ
อย่างนี้เลย
อยากลองชิมสักครั้งถ้าผ่านไปโคราชนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่สตูลครับ พาไปทานข้าวหมกไก่ที่สตูลที่นี่ไม่ใช่ข้าวหมกไก่ธรรมดานะครับแต่เป็นข้าวหมกไก่อบหม้อดินครับ ที่ร้านข้าวหมกป้าป้าข้าวหมกอบหม้อดินเป็นร้านของคุณสุชาดาสตามัน คุณสุชาดาบอกว่าสามีมีอาชีพทำข้าวหมกโดยหุงหม้อขนาดใหญ่รับทำงานบุญต่างๆมา 20 ปีแล้วนะครับ ลูกสาวทดลองนำสูตรของคุณพ่อมาหุงกับหม้อดินทดลองอยู่หลายสูตร ข้าวหมกที่อบกับหม้อดินจะมีความร้อนนานรสชาติเข้มข้นหอมกว่าอบกับหม้อทั่วไปครับ มีการใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์และลูกเกดเพื่อตัดความเลี่ยนด้วยครับ ที่ร้านนอกจากมีข้าวหมกไก่แล้วยังมีปลาและกุ้งเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ข้าวหมกอบหม้อดินจานละ 49 บาท เพิ่มไก่ 2 ชิ้นเป็น 69 บาท การหุงข้าวหมกหม้อดินจะทำแบบหม้อต่อหม้อนะครับใช้เวลาต่อหม้อประมาณ 15 นาทีครับ
เป็นลักษณะเป็นข้าวหมกอบหม้อดิน ซึ่งจะเป็นลักษณะการหุงหม้อต่อหม้อ มันมีความหอมของหม้อดินค่ะ แล้วก็กลิ่นไอของมันนั่นคือจะหอมมาก เพราะว่ามันเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นหม้อต่อหม้อค่ะ ข้าวหมกใครก็ทำได้ ใครก็หุงได้ แต่เมื่อมาเจอข้าวหมกอบหม้อดินของป้าป๋าเนี่ยก็จะหยุดอยู่กับที่ณของเรา ตรงนี้เลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีข้าวมันไก่สิงคโปร์สูตรสิงคโปร์แท้ให้ลูกค้าเลือกทานด้วยนะครับใครที่อยากลองชิมข้าวหมกไก่อบหม้อดินไปลองได้ที่ตลาดแลจันทร์ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับ เห็นแล้วหิวนะครับนอกลู่ต่อไปเราไปที่สงขลาครับ ที่บ้านสวนใต้หมู่ 2 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ตาพงและยายบุปผาแก้วเขียวสองตายายวัย 72 ปีโค่นต้นยางพาราเก่าและปลูกใหม่ในพื้นที่ 3 ไร่ครับ
นี่มันจะออกราก
ตอนนี้ต้นยางพารามีอายุ1 ปียังกรีดน้ำยางไม่ได้ ตากยายจึงใช้พื้นที่ว่างระหว่างแถวของต้นยางพารา ปลูกพืชแบบผสมผสานหลายชนิดนะครับ ตายายเน้นพืชอายุสั้นให้ผลผลิตไวนะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายที่ตลาดนัดชุมชนในหมู่บ้านทุกเย็นครับ
อันนี้มันมือตะกี้นั่น
แต่ละวันเก็บผลผลิตทุกชนิดรวมกันได้ประมาณ 15 กิโลครับ ขายหมดทุกวันมีรายได้เสริมประมาณวันละ 400-500 บาทครับ พืชผักที่ปลูกจะเน้นใส่ปุ๋ยคอก พยายามใส่ปุ๋ยเคมีให้น้อยที่สุด เดินตรวจแปลงผักสม่ำเสมอครับ
ใช้ยางเลย
แต่ว่าปักเลี้ยงนี่มันจอบอยู่ใต้
คุณยายบอกว่าการปลูกพืชผักแบบนี้นอกจากจะได้กินผักผลไม้ที่ปลอดภัยแล้ว ยังได้ออกกำลังกาย สร้างความสุขทางกายใจ ได้ขายผลผลิตราคาไม่แพงให้กับเพื่อนบ้าน และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
ปลอดภัย
เป็นชีวิตปัจฉิมวัยที่มีความสุขจริงๆนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่นครศรีธรรมราชครับ ที่ตลาดชุมทางทุ่งสง มีร้านด้วงทอดและตัวอ่อนไหมทอดอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านครัวฟาร์มหวัง เป็นร้านของปังปอนนายปรวัตรมณีฉาย อายุ 17 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 น้องปังปอนบอกว่าที่บ้านทำธุรกิจเลี้ยงด้วงสาคูมา 6 ปีแล้ว ตอนนี้เลี้ยงไว้ประมาณ 400 กะละมังครับ น้องปังปอนนอกจากเลี้ยงด้วงเองแล้ว ยังมาเปิดร้านด้วงทอดที่นี่ทุกวันอาทิตย์ครับ รวมทั้งยังขายส่งด้วงสดตามร้านอาหารต่างๆ ทั่วอำเภอทุ่งสงราคากิโลละ 200 บาทครับ น้องปังปอนบอกว่าตอนนี้คนเลี้ยงด้วงไม่เยอะคู่แข่งไม่มากทำให้ยอดขายค่อนข้างดีทำรายได้ 2-3 หมื่นบาทต่อเดือนครับ นี่ครับน้องปังปอนนำด้วงเป็นๆใส่กระมังมาทอดให้สดๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจสั่งด้วงสาคูหรือตัวไหมติดต่อน้องปังปอนไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ผมว่าทุกคนทั่วไปก็น่าทำได้นะครับผมมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรจะยากตรงที่ในการเพาะเลี้ยงคือมันต้องหาอาหารให้มันครับอันนี้วิธีการปรับแปลงคือว่านำพวกมันสำปะหลังมันบดอะไรเงี้ยมาใส่แทนครับผมคือตลาดแมลงอ่ะมันเป็น blue ocean มันคนทำน้อยมากครับผมตลาดแมลงผมอยากจะสานต่อของคนไทยครับผม แมลงของคนไทยต้องได้กินแมลงของคนไทยครับ
อายุ 17 เรียนม.5 มีรายได้เดือนละ 2-3 หมื่นบาท ใครเป็นพ่อแม่ก็ชื่นใจนะครับ นอกลู่สุดท้ายเราไปที่เนเธอร์แลนด์ครับ ที่คลอง Princess Grot ในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ มีการแข่งขันขี่จักรยานแฟนซีผ่านอุปสรรค ทางขึ้นเนินลงเนินและทางแคบมากครับ หากพลาดตกน้ำทันทีครับ มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน 38 ทีม ทีมละ 2 คนนะครับ มีผู้ชมร่วมรุ้นให้กำลังใจกว่า 125,000 คนครับ คู่นี้ทำจักรยานเป็นรูปรถเข็นขุดทองในเหมือง ดูครับว่าจะไปไกลได้ขนาดไหน ผ่านได้แค่ด่านเดียว จักรยานก็ออกนอกลู่ความตกน้ำไปนะครับ คู่นี้ออกแบบจักรยานเป็นรถเข็นใส่อุปกรณ์ทำสวน ขี่เกือบถึงเส้นชัย แล้วก็ออกนอกเส้นทาง ตกน้ำไปอย่างน่าเสียดายครับ
Zo voelde het ook. Dat is ook meestal wat je doet met
คู่นี้ออกแบบจักรยานเป็นทรงรถจี๊ปพอถึงด่านทางแคบก็ไปต่อไม่ไหวนะครับ ทีมนี้ขี่จักรยานทรงกวางเรนเดียร์ถึงเส้นชัยเรนเดียร์หน้าคว่ำเพราะล้อหน้าชนขอบสนาม เข้าเส้นชัยไปอย่างใจหายใจคว่ำครับ
Ja, gaat goed toch? Die telt toch?
มาลุ้นผู้แข่งขันหญิงชายคู่นี้ครับว่าจะขี่ถึงเส้นชัยหรือเปล่าครับ ขี่จักรยานแบบหันหน้าเข้าหากัน เข้าเส้นชัยสำเร็จและมีกองฟางรองรับด้วยครับ มาดูมุมกล้องอีกมุมนะครับ ในมุมของคนขี่จักรยานครับว่าตื่นเต้นขนาดไหน และนี่คือทีมผู้ชนะเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 10.93 วินาทีครับการแข่งขันสนุกมาก ผู้แข่งขันก็เก่งมากนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่สวัสดีครับ